สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ มาเอาว่าที่ไข่พี่น้อง ตำเมียง เมียงหัวสิงไข่ ยามฝนโอ้ย่านมันบ่ใหญ่ อ่ะมันแลบแหละ อ่ามายังเกิดบ่ใส่ฮะ มายังเลย อย่ามา ไปฮักลิ้นของคอยเลยนะเธอ อืมนะ พ่อเลย พ่อ ไป เอาเอาแม่รถค่ะเธอเอาแม่รถน่ะ ซอยทีหลายๆเลย ยังแล้วไว เหี่ยกันเนาะ น้อยก็อยากเหี่ยหลายก็อยากเหี่ย
ตัวแก้ว มา ตัวน้ำ ใจ
อย่าลงไปลิ้นน้ำเปื้อนเด้อลิ้นน้ำเด้อเปียกเด้อ ขึ้นมาแม่ มักลิ้นในน้ำคอยตีชุมเจ้าแล้วมือนี่มดมือมดเว้นนี่ ลิ้นน้ำมักแท้ๆ ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาลิ้นอยู่เทิงพี่บอลมันแห้งพี่ แทบโชคดิ
ทกนี่
ฮะไปเล่นน้ำอีกแล้วปะจ๊ะ
ทก น้ำ
พ่ออะไรพี่น้องเอ้ย
น้ำ มาไป
เดี๋ยวเอาได้ปูนะฮะ ไว้กับปูฮะเนี่ยนี่ตั้งไว้ ตั้งเอาแบบเก่าอ่ะ เดี๋ยวเนาะ ลงลงนะ ตักเอา เอาแม่ปู
หมดเลย พี่น้องฝนตกฝนตกพี่น้องมึงแน่ ตกแห้งแห้งเลยมืดหักบนท้องฟ้าพี่น้อง ฝนตกขนาดเลย ฝนตกแห้งเลยจ้า นี่วันนี้ เบิ่งพี่น้องฝน มืดตึ๊บเลยแห้งขนาดเลยแห้งขนาดเลยเตะแข่งคนเลย มาต่อตามหัวใจไทยพี่น้องฝนตก ฝนตกแห้งเลยจ้า หอมลง ตักเหมี่ยงหัวใจไทย ใส่ผักหอม ใส่ผักหอมบัว ฝนก็ตกมาฝน เอามาหน้าแม่หามา ทุกครับนะโมทุกครับเออครับ ฝนตกฝนตกสะอ้อนฝนพี่นางนะโมสะอ้อนฝน แต่อาบน้ำแล้วเดี๋ยวอยากลิ้นน้ำฝนแล้วนี่นะบ่อาบเด้อมันเป็นไข่เด้อ
พี่น้องจีด
สบายพี่น้อง
ตำเมี่ยงเอิญมากินน้ำพี่น้อง
แล้วเมียงว่าสิไข่กินกับบักกะทิน มันบ่มีกะทินแก่มีแต่กะทินอ่อนนี่ร้านพันให้แกะให้แกะแกะอยู่
โมกินเป็นบ่โม
อืม
จะมาป้อนข้าวนะโมเด้อนี่
ขาด
อืม
อืมขามเปียก ไม่บักเล่น
ลูกครับ อืม
ยัง อืม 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 อืม
เอาเอาเอา เอาเอา ปั๊บ
เอาคนกินแห้งเลย
ปั๊บ
กลัวแข่งพ้นน่ะบ่สบายนะ ยังบอกพ่อก่อน
แกงก็แห้งมาเจอแล้วอะไร คือเห็นถ่ายเห็นหัวเห็นกินคือเห็นถ่าย
แนวเด้อค่ะ
ถ่ายเลย
ต่ออ่ะ
สิลงเหือดปลูกเลย
เอายังมาปลูก
ม่วงมาไม่ ฝนตกมันมือมันเว้นเลยพี่น้อง
มันคืนอีก มันคืนก็ตก เอาเล่นก็ตกพี่น้อง
จับจับ กินมัน กิน
พอเท่าน้ำหม้อเนี่ยกับแม่เพิ่นนี่แกงพุดมาแล้วแม่ แกงพุดคุมือ
มืออื่นก็พ้นเองมืออื่น
มา
มามันมุกแข่งคน
มุกมืดมืดดำมืดมันผิดเปียกเลยฮะไปเลยอ่ะ
อืม แข่งคนรอบจากกองไก่
อย่าเฮ็ด ลาไปก่อน พี่น้องคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าเด้อขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ด้วยจ้าลาไปก่อนน้องบ้าง
ลามอ่ะ
ลาเลย